สำหรับชีวะนะคะ เริ่มตรงไหน เอางี้เราต้องดูก่อนว่าเรามีพื้นฐานไหม ถ้าเรายังไม่มีพื้นฐานให้ไปเริ่ม part basic bio นะคะ part basic bio ก็คือเนื้อหาม สี่เทอมหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เป็นพื้นฐานสำหรับบทต่างๆ พอถ้าไม่มีพื้นฐานเลยแล้วไปเริ่มกับบทอื่นๆ ยากๆไปเลยแบบ ไม่เข้าใจเรื่องเซลล์ไม่เข้าใจไม่รู้จักออร์แกเนลอะไรทั้งนั้นอะแต่ว่าไปเริ่มกับเนื้อหายากๆไปเลยเนี่ยมันก็จะงงแล้วมันก็จะทำให้ยากถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มไม่มีพื้นฐานก็เริ่มกับ part พวกพื้นฐานชีววิทยาค่ะ พวกเซลล์ออร์แกเนลการแบ่งเซลล์หายใจระดับเซลล์อะไรประมาณนี้ พอจบ part basic bio เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเข้าสู่แบบ part เนื้อหาที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ เราก็อาจจะเริ่มจากพันธุศาสตร์ ระบบร่างกาย พืชนะคะ taxo แล้วก็ eco อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเนื้อหามาดูตามตารางเวลาว่า เออ มันจะสอบเดือนสิงหานะคะ เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่กับการเก็บเนื้อหา และที่สำคัญก็คืออย่าเก็บแค่เนื้อหาต้องเก็บข้อสอบด้วย เพราะว่าข้อสอบเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากเลยที่จะทำให้เราแบบเชี่ยวชาญเนาะ แล้วก็รู้ว่าเรารู้จริงไหมกับเนื้อหาตรงนั้นนะคะ ก็คือก่อนจะเริ่มเนื้อหาก็มี trick อยู่อย่างหนึ่งด้วย ก็คือให้เราอะเอาข้อสอบมาก่อนคำถามต่อมาก็คือข้อสอบหาจากไหนใช่ไหม ข้อสอบก็คือหาได้ตามเว็บไซต์ของสวนได้เลยนะคะ หรือของครูฝ้ายก็มีแปะไว้เหมือนกันเนาะ ก็ไปดูข้อสอบก่อนก็ได้ว่าแต่ละบทอะเออถามยังไงถามประมาณไหน เสร็จแล้วเราก็จะได้โฟกัสถูกเวลาเราอ่าทำเนื้อหานะคะ ว่าเออเวลาเราอ่านเนื้อหาเนาะว่า เออ มัน เน้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย ข้อสอบสอนอ่ะค่ายเข้าค่ายหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น มันเป็นการถามที่แบบตรงไปตรงมา ถ้าถามว่าแบบเออ มียากไหม คือส่วนน้อยมากเลยนะครูฝ้ายให้ไม่เกินสิบข้อที่จะแบบมาแนวแบบวิเคราะห์การทดลองอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือถ้าจำได้ก็คือตอบได้นะ